กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้สิมาอัปเดตพี่น้อง หลังจากที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ภาพดังกล่าวพี่น้อง ก็เลยมีประเด็นนะเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ถึงกับเตือนป้าแจ๋วไว้แบบนี้ทันทีพี่น้อง เป็นอีหยังพี่น้อง เป็นหยังคือเตือน ล่าสุดทางป้าแจ๋วได้ลงภาพของทางน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวพี่น้อง ในส่วนของภาพที่ลงก็สิเป็นภาพน้องโตเกียวแล้วก็น้องนาริตะนั่นเองพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นลงแคปชั่นว่ามีเด็กน้อยนั่งเฝ้าห้องน้ำพี่ว่าซั่นว่าก็สิเป็นในส่วนของภาพของน้องโตเกียวล่ะพี่น้องเนาะก็นั่งอยู่หน้าห้องน้ำเนาะ เฝ้าเอื้อยเนาะ เฝ้าทางน้องนาริตะ ในขณะที่ทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำล่ะพี่น้อง บัดทีนี้ทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็หวังดีเพิ่นก็บอกว่าเขามาเตือนข่าวนี้ก็คือย่านมีประเด็นดราม่าแบบนี้รักเราถึงเตือนประมาณนี้พี่น้องด้วยความหวังดีว่าซั่นว่าทาง เอฟ ซี ว่าเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าป้าป้าคราวหน้าอย่าเอาภาพแบบนี้มาลงอีกนะลืมแล้วเหรอเรื่องดราม่าว่าซั่นว่าพี่น้องก็จะมี เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะบางท่านเพิ่นก็เข้ามาแนะนำด้วยความหวังดีว่าซั่นว่าเพิ่นบอกว่าแนะนำป้าเด้อจ้าเวลาหลานทำธุระอยู่ในห้องน้ำเซฟน้องแน่ประมาณนี้พี่น้องน้องโตมาเขาเห็นรูปเขาเขาจะต่อว่าป้านะคะว่าซั่นว่าหวังดีค่ะเพราะลูกที่บ้านเหมือนกันเรามองว่าน่ารักแต่เด็กเขาโตมาเขาเห็นรูปภาพของเขาแบบนี้เขาอาจจะไม่พอใจแล้วต่อว่าเราว่าทำไมทำแบบนี้บลาบลาว่าซั่นว่าหลายๆอย่างเจอมาแล้วค่ะป้าด้วยความหวังดีว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องอ่า เอฟ ซี หลายๆคอมเมนต์หลายท่านละก็เขามาเตือนพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี ในส่วนของทางที่เพิ่นเขามาเอ็นดูน้องเนาะเอ็นดูน้องโตเกียวที่นั่งเฝ้าพี่นาริตะนั่นล่ะพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นภาพน่ารักเพิ่นก็อดเอ็นดูบ่ได้นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์ที่เว้าถึงว่ากลัวเป็นเรื่องดราม่าคราวหน้าอย่าเอาภาพน้องมาลงอีกแบบนี้ประมาณนี้พี่น้องแล้วก็อ่าคอมเมนต์อีกบางคอมเมนต์ละเพิ่นก็เห็นด้วยเนาะว่าทำไมชอบถ่ายตอนน้องทำธุระส่วนตัวเวลาอื่นมีถมไปว่าซั่นว่าที่หลายท่านละพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้กันเพิ่นก็บอกว่าเห็นด้วยที่บอกว่าบ่อยากให้ทางป้านี่เอาภาพของน้องตอนที่ทำธุระส่วนตัวมาลงประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็บอกว่าจริงๆเวลาเด็กเล่นแบบน่ารักมีตั้งเยอะแยะไม่เอามาลงเวลาพลาดมาสงสารนาริตะเด็กกำลังโตเคยมีประสบการณ์หลายครั้งแล้วนะยายป้านี่ว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องเป็นในส่วนของคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี ที่เขามาเตือนพี่น้องแล้วก็มีในส่วนของตำหนิถึงว่าเป็นหยังป้าคือเอาภาพของน้องนี่มาลง ในขณะที่น้องทำธุระส่วนโตวจังซี่นะพี่น้อง ก็คือเป็น FC ของทางป้าแจ๋วนั่นล่ะก็คือเพิ่นก็เข้ามาเตือนเนาะ เข้ามาบอกแนะนำด้วยความหวังดีนั่นล่ะพี่น้อง ความคิดเห็นล่ะพี่น้องเนาะก็แตกต่างกันไปพี่น้อง บางคนก็บอกว่าภาพบ่น่าเอามาลงเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็เว้าถึงอ่าความน่ารักของน้องทั้งสองนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพี่น้องล่ะพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า